สวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวมื้อนี้เราจะพาพี่พาน้องมารับชมลูกวัว บรามันผสมกับวัวไทยกลางของเฮานะครับบ่ว่าจะเป็นบรามันเลือดร้อยหรือว่าบรามันลูกกระทบ มื้อนี้เราจะพาพี่น้องมาเบิ่งการเจริญเติบโตของวัวหน่อยนะครับเนาะสิเป็นจังไดนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนะครับ ลูกของ วัวบรามันลูกผสมนะครับบ่แม่นเลือดร้อยนะครับเนาะ อันนี้นะครับผม อ่าวัวแม่นะครับ อายุได้หนึ่งอาทิตย์นะครับผม อายุหนึ่งอาทิตย์กะขาแข็งเงานะครับ สีแดงๆนวลๆนะครับเนาะ การเจริญเติบโตนี่ครับ สูงแน่นอนนะครับผม อ่า สูงแน่นอน แต่มาเบิ้ง วัวนะครับ บรามันลูกผสมที่ผสมกับวัวไทกี้ไทกลางของเฮานะครับเนาะ ตัวตัวน้อยนี่ ได้ประมาณสองเดือนนะครับผม อ่า เป็นลูกงัวไทกี้นะครับงัวไทกี้ ตัวนี้ก็ อายุเดือนครึ่งนะครับ เดือนครึ่งเป็นลูกวัวไท กี้ ไท กี้ไทกลางนะครับ ไทกี้แหละครับผม อ่าเบิ้งสองตัวนี้นะครับผม การเจริญเติบโตที่ต่างกันนะครับ ตัวแรกก็เป็นพ่อเดียวกันนะครับสองตัวนี้พ่อเดียวกันแต่แม่ใหญ่ต่างกันอยู่น้อยหนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่าลูกออกมากะมันก็สีส้มใหญ่ขึ้นจักหน่อยนะครับ ตัวขาวก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามีสายเลือดของบรามันลูกผสมนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับ ตัววัวไทยกลางของเขานะครับวัวไทกี้ของเขาผสมกับบรามันเลือดร้อยนะครับ ผสมบรามันเลือดร้อย เป็นบรามันโตนะครับ ผมผสมโตแต่ว่าเป็นบรามันเลือดร้อย บรามันเลือดร้อยที่บ่โตใหญ่นะครับเนาะ <coughs> มาเบิ่งครับผมหนาตึบเลยนี่ครับผม นี่อ้วนมาจากในท้องแล้วก็หนาตึบเลย เบิ่งครับผมอ่า แบบมันหนาแล้วก็มันมันหนาคักเป็นเป็นวัวอ้วนเลยนะครับผมวัวอ้วนแล้วมันก็อ้วนมันก็ มันก็อ้วนมาจากในท้องนะครับผม ความใหญ่นะครับใหญ่กว่าวัวที่เกิดก่อนเดือนสองเดือนเดือนหนึ่งสองเดือนนะครับโอ้ยขอขอขอไปครับผม เดือนหนึ่งหรือสองเดือนครับผมอ่า ใหญ่กว่าวัวที่เกิดก่อนนะครับแล้วการเจริญเติบโตดีอีกต่างหากนะครับผม วัวเดือนหนึ่งนะครับ ถ้าเปรียบกับวัวไทยกี้ไทยกลางของเฮานะครับเนาะ มันเป็นวัวประมาณสี่ห้าเดือนแล้วนะครับผมนี่ วัวเดือนหนึ่งหนาตึบเลยเอาลูกดูหำ ลูกอ่านี่ครับผม นี่ก็เฮ็ดให้พี่น้องได้เห็นแล้วว่าเฮาควรจะผสมกับวัวอย่างเนาะครับเนาะ ถ้าแถวบ้านพี่น้องนะครับมีวัวเลือดร้อยพ่อพันธุ์เลือดร้อยแต่ว่ามันบ่ใหญ่นี่ก็ผสมเลยเพราะว่าหยัง มันให้เนื้อให้หนังที่ดีนะครับให้รูปร่างที่ดีนะครับผม แล้วก็สายเลือดมันสูงครับสายเลือดตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ เอฟ หนึ่ง นะครับผม เอฟ หนึ่ง บามันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวัวไทยกลางของเราห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอาพ่อลูกกระทบมาใส่นะครับหรือว่าลูกบามันลูกผสมนะครับมันก็จะเป็นบามันแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นครับผมแต่ว่าก็ดีดีที่มันเฮ็ดให้ลูกวัวของเราใหญ่ขึ้นนะครับผม แต่ว่านี่แหล้วครับแนวมันสวยงามนะครับผม ก็จะเป็นวัวไทยกลางของเขานะวัวไทยกลางวัวไทกี้ใหญ่ขึ้นจักหน่อยนะครับ แม่ของเขาก็เป็นลูกของวัวไทกี้แหละครับผมน่าแล้วก็ ผสม แล้วมันก็ส่งใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาผสมพอพันธุ์เลือดร้อยโตนะครับ โตแล้วก็ ก็ได้ตัวนี้ออกมาครับผมสวยงามนะครับ ตัวพ่อพันธุ์บรามันเลือดร้อยนะครับผม บ่ใหญ่ทำแม่เออสูงสูงประมาณทำแม่นี่แหละครับผมแต่ว่าเงาเงาจากหน่อยนะครับ คือขนาดของตัวเขาจะไม่ใหญ่เกินไปนะครับผมเวลาขึ้นโค้มวัวของเขานี่ก็ บ่ให้วัวของเขาบาดเจ็บนะครับผม อ่า นะครับแม่ของเขาเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งอยู่ไกลๆบนนี้ นะครับนี่แหละครับแม่ของเขานะครับผมขาวขาว ขาวขาวๆนวลๆนะครับผม ตัวเป็นงัวไทย ลูกลูกวัวไทกี้ก็ผสมกันมาพัฒนาก็เป็นวัวไทยกลาง แต่ว่าฐานเป็นตัวแม่นี่เขาผสมอีกเทื่อนึงนี่เขาจะได้ วัว F เอฟ สองนะครับผม บามันก็เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็จะงามขึ้นหนาขึ้นสวยงามนะครับผม อ่าเดี๋ยวเขามาเบิ้งวัวตัวนี้นะครับผม วัวตัวนี้ที่คลอดลูกมาได้ประมาณ เจ็ดมือนะครับเบิ้งอวัยวะเพศ ฉีกขาดนะครับผมอวัยวะเพศฉีกขาดเขาก็ต้อง ค่อยใส่ยา ค่อยใส่ยาให้เบิดมือนะครับเนาะ เพราะว่าอย่างแมงวันนะครับแมงวันมันจะมา ขี่ใส่เป็นนอนนะครับเขาจะรักษายากนะครับผม เขาต้องใส่ก่อนกันไว้ก่อนค่อยแก้นะครับเนาะ ตอนนี้นะครับวัวของท่านใดบ่ท่านได้ฉีดวัคซีนโรคปากเท้าเปื่อยนะครับเนาะ ก็ให้ไปหามาฉีดตอนนี้เลยครับผมอ่าเป็นหยังคือให้มาฉีดตอนนี้นะครับเพราะถึงฤดูที่โรคปากเท้าเปื่อยมันระบาดนะครับเนาะ เฮาก็บ่ต้องไปกังวลเลยนะครับเฮาสบายใจได้เลยบ่แม่นว่ามันระบาดแล้วเฮาก็ไปฉีดจังซั่น แบบ คือโรคปากเท้าเปื่อยนี่มันเฮ็ดให้วัวของเฮาสูญเสียนะครับเพราะว่าสิตายหรือว่าสิแท้งลูกแท้งหยังไปจังซั่นนะครับคือคันมันติดแล้วนี่มีแต่แนวเสียนะครับวัวจ่อยผอมโตลงไป คือตอนนี้ วัคซีนนี่เฮาสามารถเข้าไปขอได้กับปศุสัตว์อำเภอได้เลยครับผมเฮาไปขอฟรีๆนะครับผมคันเพิ่นขายให้แจ้งจับเลยนะครับเด้อเพราะว่ามันเป็นยาของหลวงนะครับเนาะเฮาก็ไปขอเลยเอาบัตรประชาชนเฮาไปขอ ไปขอมาฉีดวัวเฮาของผมก็ หลังจากคลอดลูกลูกบ่ทันโตนะครับ ผมก็จะฉีดวัคซีนปากเท้าเปื่อยยาบำรุงยาถ่ายพยาธินะครับ ตอนแรกก็จะบำรุงร่างกายก่อนนะครับเนาะสองก็คือบำรุงระบบระบบสืบพันธุ์ครับผมอ่า เฮาก็ดูแลวัวของเฮาให้ดี ให้ดีแล้วก็ผลผลิตของเฮาก็จะออกมาดีนะครับเนาะ เป็นหยังเราก็ต้องฉีดวัคซีนปากเท้าเปื่อยในช่วงนี้นะครับเนาะ พออีก สอง สาม สี่เดือนนะครับ เขาต้นต้นฤดูฝนนะครับ มันก็จะเข้าในช่วงระบาดของโรคปากเท้าเปื่อยครับผมโรคปากเท้าเปื่อยเฮาก็เฮาก็บ่ต้องกังวลเลยถ้าเฮาฉีดวัคซีนแล้ว แต่ว่าท่านพี่น้องบ่ฉีดก่อนนะครับผม มันถึงฤดูระบาดนี่มันติดวัวเฮาปึ๊บปั๊บมานี่ จากการขนส่งจากอากาศหรือว่าโรคในบริเวณแถวนั้น วัวของเฮาบางตั้งยังต่ำนี่คือกินอาหารบ่ได้จ่อยผอมโซนะครับเนาะ สองก็คือเสียชีวิตนะครับ ถ้ามีตัวใดมีลูกก็ สิแท้งลูกไปจังซั่นนะครับเนาะ หรือว่าเป็นไข้เป็นหยังไป เฮาก็ต้องป้องกันวัคซีนเฮาก็ไปขอกับปศุสัตว์อำเภอนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะมาแนะนำข้อมูลดีๆนะครับบ่ว่าจะถูกจะผิดนะครับ จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือว่าเป็นข้อมูลที่มันเฮ็ดแล้วสูญเสียจังซี่ ผมก็จะมาแชร์ให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับผม วัวนะครับ การท่าเขานะครับผมการท่าเขานะครับ การสูนเขาหรือเอาครีมท่าเขานี่ตามที่ผมได้ทดสอบนะครับครีมสูนเขานี่ก็ดีขึ้นกันแต่ว่าเราต้องท่าในในช่วงที่ ได้เกิดสิบสี่มื้อนะครับเราก็ท่าทีๆนะครับอย่าให้แม่เขาเลียออกนะครับผมถ้าเลียออกนี่เขาเขางอกขึ้นนะครับถึงบ่เป็นเขาก็เป็นช่วงอื่นออกมานะครับเนาะ แต่ว่าของผมนี่ผมบ่เอานั่นแล้วครับผมผมจะทำการสูนเขานะครับ ตัวใดงามเขาก็จะสูนเขานะครับแบบบางที่นี่เขาบ่สูนนี่ครับ จังสี่จังใดเขาก็ปล่อยออกอยู่แล้วปีกว่านะครับผมแต่ว่าจังสี่นี่ เขาสูนเขานะครับผมอ่าตัวนี้สูนเขาเป็นหยังคือสูนเขาเอาเขาออกนะครับหนึ่งนะครับเพื่อความสวยงามของวัวนะครับเนาะ เบิ่งยังไงก็บ่เฒ่าจักเทื่อสองนะครับป้องกันอันตรายนะครับผมป้องกันอันตรายเวลามันเป็นสัตว์เป็นหยังมาหรือว่ามัน ดื้อมันหยังมันแล่นส้นห้องที่เขาจะบ่ได้เกิดการบาดเจ็บนะครับเนาะ แต่ว่าอายุสามเดือนนะครับเขาก็จะสูนเขานะครับเนาะ ส่วนตัวอื่นนะครับเขาทำการสูนเขาเรียบร้อยนะครับตัวซุ่มดุลใหม่ๆแบบนี้นะครับผมอ่าแบบนี้เขาก็ทำการสูนเขาเรียบร้อยเขาก็บ่โป่งนะครับแต่สวยงามเดี๋ยวเขาพาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ แต่ว่าขันงัวเขามัน ตัวผู้จังไดเขาก็ปล่อยออกนี่เขาก็บ่ต้องสูนเขาเด้อครับเด้อ เขาก็จังไดเขาก็ปล่อยเป็นราคาเนื้ออยู่แล้ว แต่ว่าขันตัวใดมันงามเขาค่อยสูนเขานะครับ ตัวนี้ก็ส่งหนาจักหน่อยนะครับ แต่ว่าดื้อครับผมก็จะให้ยาฆ่าพยาธิกับยาบำรุง บ้านในสวนเข้ายังครับนี่ เอาสำหรับ คลิปนี้ผมก็จะพาพี่พาน้องมารับชมเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ท่านใดมีข้อสงสัยนะครับขอสอบถามก็สอบถามมาได้ในข้อความนะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ